หน้าพลาดเลยเหี้ย
พลาดอะไรพี่
โดนกดมาไอสัตว์เอ้ยแม่งไอ้เหี้ย
ใครกดพี่ครับ
ใครก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยแม่งเป็น10เลยไอ้สัตว์แม่งมาถามกูใช่เนวัดดาวอ่ะไอ้สัตว์เยอะด้วยไอ้เหี้ยกูบวกกับแม่งไอ้เหี้ยบวกแล้วแต่สู้แม่งไม่ไหวแม่งมาเต็มเลยไอ้เหี้ย
โอ้พี่แม่งแน่นอนว่ะ
กูบวกแล้วไอ้เหี้ยเป็น10กูบวกกูไม่สนหรอกไอ้สัตว์กูทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
แล้วพี่จะเอาไงต่อพี่
กูยังไม่รู้เลยไอ้เหี้ยเอาไงต่อกูแก้แล้วไอ้เหี้ยแต่กูคนเดียวไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยต้องหาคนช่วยไอ้เหี้ย
งั้นผมไปด้วยพี่
มึงแน่ใจเปล่า
แน่ใจพี่
มึงพูดแล้วนะ
ครับ
ไอ้สัตว์ดีงั้นมึงถามพวกเด็กในวัดเราดิว่ามีใครจะไปด้วยบ้าง
โอ้พี่ถ้าพี่ไปพวกมันไปอยู่แล้ว
มึงว่ามันไปใช่ไหม
ไปพี่
มึงพูดแล้วนะ
พูดแล้วครับ
ได้เลยงั้นมึงพิมพ์บอกพวกมันเลยว่าเดี๋ยวกูจะแก้เนี่ยให้พวกมันกลับบ้านไปเนี่ยเปิดคอมปุ๊บโหลดมาเลยโหลดเลยให้ทุกคนโหลดเลย
นี่พี่สรุปนี่พี่โหลดเกมเนี่ย
ก็ใช่ไงก็กูโดนลุมมาในเกมไงมึงนึกว่าอะไร
โอ้ โหนึกว่าพี่แน่
ใครจะบวกกูก็วิ่งเนี่ยไอสัตว์กูไม่ใช่คิงโนลีฟนะไอ้เหี้ย 2-1กูก็วิ่งแล้วเอาเหี้ยไปสู้มึงบ้าป่ะไอ้เหี้ยสดๆตายหมดแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงบอกนะมึงจะโหลดมาเล่นกับกูอ่ะได้มึงบอกให้พวกมันโหลดให้หมดเลยไอ้สัตว์แล้วเดี๋ยวไปเจอที่โทนวัง
โทษวังคืออะไรพี่
โทนวังนะมึงฟังนะโทนวังเนี่ยเป็นที่ที่มันจะชอบมาบู๊กันเข้าใจป่ะฆ่ากันพอไปถึงโทนวังเนี่ยมึงเปิดหมวดนี่เลยฟรี PK เปิดหัวแดงอ่ะมันจะตีกันได้ไอสัตว์แต่ระวังของตกไอสัตว์กูตกหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยคนเดียวเนี่ยแม่งลุมกดกูตกหมดเลยไอสัตว์เอ้ยแขน มึงบอกพวกมันเลยโหลดเลยไปโหลดเลย
แล้วผมจะโหลดยังไงอ่ะ
วิธีโหลดมันไม่ยากมึงฟังนะเดี๋ยวกูจะบอกว่าโหลดยังไงแล้วมึงก็กลับไปโหลดเลยนะง่ายๆ
สำหรับเพื่อนๆชาว Dark Story ออนไลน์นะครับ ใกล้ถึงวันเปิดแล้ว 26 พฤษภาคมนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่นไลน์นะครับ แล้วก็มีของรางวัลมาแจกเพิ่มเติมนะครับ เพียงแค่แอดไลน์ ID @PayOnline นะครับ คุณก็ได้รับแน่นอนนะครับ เป็นหน้ากากสุดเจ๋งฟรีๆ ไปเลยนะครับ แล้วเจอกันที่ titan.in.th ครับ ย้ำนะครับสำหรับเพื่อนๆชาว Dark Story อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะจ๊ะ
มึงบอกนะมึงจะโหลดมาเล่นกับกูอ่ะ